สวัสดีครับ วันนี้พามาดูที่ดินนะครับ ขนาด หนึ่ง ไร่ สอง งาน หกสิบ ตารางวานะครับ ตัวที่ดินอยู่ที่บ้านม่อนแสนศรี ตำบล Nam Cho อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางนะครับ ตัวนี้ที่ดินอยู่ไม่ไกลชุมชน ห่างจากชุมชนประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ห่างจากแยกบ้านฟ่อน หรือว่าทางหลวงหมายเลขหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบสอง นาทีนะครับ แล้วก็ห่างจากตัวจังหวัดลำปางเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ในภาพนะครับเราก็จะมองเห็นบนมุมขวา ตัวนั้นนะครับ ตัวนั้นนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับทางเลี้ยวเข้ามาก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ก็ จุดสังเกตเลยก็คือ ร้านบ้านสวนโฮมแอนด์การ์เด้นนะครับ อยู่ใกล้ๆ นี่เราก็จะเห็น แปลงที่ดินนะครับ ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็ มีทางรถยนต์เข้าถึงนะครับ แล้วก็ มีคลองอยู่ทั้งสองด้านของที่ดินนะครับ อันนี้ให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ก็ สวน ต้นไม้ของเพื่อนบ้านนะครับ ตรงป่าริมๆนู้นนะครับ แล้วก็อันนี้ด้านซ้ายมือนะครับ ต้นพุทราจุดสังเกตนะครับ เป็นที่ดินของเรานะครับ นี่ก็จะเห็นแนวคลองอยู่นะครับ เถียงนาน้อยนี่ก็อยู่ในที่ดินนะครับ อันนี้แผนมาให้เห็นแนวที่ดินนะครับ สุดต้นตาลฟากนู้นต้นพุทรานะครับ อันนั้นก็ จุดสังเกตนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นถนนนะครับ อันนี้ก็ถนนอีกด้านหนึ่ง ทีนี้เป็นแนวที่ดินนะครับ เกี่ยวข้าวออกไปแล้วก็ยังเขียวอยู่นะครับ น้ำค่อนข้างจะดีนะครับ แถวนี้เพราะว่าเมียอยู่ติดคลองชลประทาน นะฮะในรถยนต์เข้าถึงนะครับ เอารถเก๋งมาก็จอดอยู่ไกลๆตรงเมื่อกี้เห็นอยู่นะครับ ตรงหัวที่ดินนะครับ รถยนต์เข้าได้ทั้งสองทางนะครับ อันนี้เห็นแนวเขตที่ดิน นะฮะ อันนั้นสระน้ำเห็นไกลๆนั่นสระน้ำของเพื่อนบ้านนะครับ เก็บน้ำดีนะครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งของที่ดินนะครับ เห็นชุมชนอยู่ด้านบนนะครับ ก็ ชุมชนใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็จะเห็นบรรยากาศรอบๆนะครับ มี วิวภูเขาสวยงามนะครับ ไปนี่ธรรมชาติค่อนข้างจะดีนะครับ ได้ยินเสียงนกเสียง มีคนเลี้ยงวัวอะไรเต็มไปหมดเลย บรรยากาศดีมากนะครับ ถ้าหากว่าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ แปลงนี้เนี่ย ขายไม่แพงนะครับ ราคายกแปลงแค่ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ เทียบกับ ทำเลนะครับ ราคา ของคนอื่นนะครับ ราคาก็ น่าจะดึงดูดอยู่ตัวนี้นะครับ ราคาเราไม่โดดนะครับ จับต้องได้นะครับ อันนี้วิวภูเขานะครับ โทรเข้ามาได้นะครับ หากว่าสนใจนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ นะครับ เป็นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ